วันนี้ผมก็จะมาล่าท้าผีนะครับใน map เลมอน โรจี้ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาแล้วครับตอนนี้ผมก็จะมานี้ก่อนเลยนะนี่ ก็จะมีที่อะไรครับนี่แล้วก็คือ ตอนนี้ครับก็จะอยู่ แล้วก็จะไปกันนะครับแล้วก็ โอ้ทดสอบรอบแรกก็ไม่ได้เข้าใจ อ๋อตอนนี้เนี่ยครับ ผมก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ มากนะครับ ตรงนี้มันน่าจะแหลกครับผม แหลก ครับ เรียบร้อย ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนนะ โอ้ผมตกใจเลย มีโค้ดออฟอยู่ไหมผมก็น่าจะไม่มี ผมคิดว่าจะไม่มี นะครับ เอางี้ดีไหมก็โอเคครับไม่มีครับให้ทุกคนมีกระจกนี้ด้วยทุกคน มีกระจกวิเศษทุกคน ผมก็จะวางกล้องไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมจะวางกล้องแล้วก็เอา โอ้ผมรู้แล้วครับว่ามันอยู่ตรงไหน ผมก็จะไปเอากระจกวิเศษกันครับ นี่ครับแล้วกระจกวิเศษไปแล้ว โอ้ยผมก็เป็นหวัดนะครับขอให้ด้วย
Hell no, man. What the fuck, man?
ว่าเมื่อกี้น่าจะเป็น นะครับ ติดลบไหมเนี่ยเอ้ยไม่ติดลบครับทุกคนไม่ติดลบ แรกเลย ไม่ติดลบเนี่ย ทุกคนมาแล้วครับทุกคนมาแล้วโอเคครับผมก็ตายครับทุกคน มาแล้วอุณหภูมิ2ลบแล้ว นี่คือไข่ครับแล้วผมก็จะแล้วทุกคนอย่าไป คนดีกว่า ดูลายมือเพื่อน อันนี้เรารู้ละ ทุกคนเพื่อนผมตาย เอ้า ไอ้ผีเปรตนี่ทุกคน มาแอบมาทำเพื่อนผมต้อง โอ้บักผีเปรตเลยบักผีเปรต เอาล่ะตอนนี้มันไปแล้ว เปียง โดน โอเคครับ ผมรู้ละคืออะไร ผมรู้มันคือ ตรงนี้ทุกคน ซีโร่ ไปแล้ว ผมรู้แล้วมันคืออะไร มันต้องใช่แน่ๆทุกคน มันต้องใช่ครับมันต้องใช่ เอ้าทุกคนโอ้โห โอ้ไม่เลยผิดแล้วคน แม่ง ผีแม่ง มันมีอยู่สองข้อผมก็ตอบ อันนั้นน่ะ ผมขี้เกียจทุบเหยียดพอแล้วคิดยาว ไปแล้วแค่นั้นแหละ คลิปหน้ากูเล่นอะไร คอมเมนต์มาได้เลยครับ บ๊ายบายน้องๆเนี่ย